กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ ฟรีนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า เดี๋ยวพามาสรุปก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่พามาสรุปกันก่อนนะคะ เฉพาะกิจนะคะ ศูนย์สอง หลุดนะคะ เก้าสี่ จับชุดวีนมานะคะ เก้าสี่ น้องสาวโซ่ไม่ได้รูดสี่นะคะ หนึ่งแปด นะคะ หนึ่งแปด หลุดนะคะ หนึ่งสาม ก็หลุดนะคะ สองเจ็ด เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ ให้รูดเจ็ด สี่ศูนย์นะ ใบน้อยก็มานะคะ สองเจ็ด สี่ศูนย์ หลุดนะคะ เบิ้ลสามสามก็หลุดนะคะ ได้เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เจ็ด เข้านะคะ สรุปแล้วมาหน่อยปกติแล้วก็พี่วีนะคะ ก็ได้เฮกันไปเนาะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า กินสองภูใหญ่นะคะ ใบน้อยนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์สามสามศูนย์ บวกลบคูณหาร ยี่สิบเอ็ด นะคะ สี่ห้า นะคะ บวกลบคูณหารได้ ยี่สิบสาม นะคะ เก้าหก นะคะ บวกลบคูณหารได้ สิบสาม ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด เจ็ดเก้า บวกลบคูณหารนะคะ ก็ได้ หกสิบเก้า นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวน้องสาวโซ่ให้เด่นไปที่ สี่ห้าเก้านะคะ เนี่ยต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องที่จะมาเด่นพรุ่งนี้นะคะ นะคะ ที่จริงสามก็เด่นเหมือนกันนะพี่น้องนะ จะรูดสี่ สี่ก็มาแล้วเก้าสี่ สี่ศูนย์นะคะ จะรูดห้า ห้าก็เป็นเลขดับนะคะ สี่ก็ชอบ ห้าก็ชอบนะคะ ตัดสินใจยากซะเหลือเกินทีนี้งั้นก็ขอไปที่ ห้าละกันนะคะ ก็จะมีห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้า จดไว้คับไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า